ฤกษ์มงคลการแล้วเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายที่อยู่ด้านล่างนะครับ ท่านทั้งหลายที่อยู่ด้านล่างเรียนเชิญขึ้นมาด้านบนนะครับเดี๋ยวต่อจากนี้ก็จะได้ขอกราบรัตนานิมนต์ พระเดชพระคุณท่านเจ้าวาดพระอธิการถวัลย์ธีรสัทโธ จุดธูปจุดเทียนนะครับบูชา พระรัตนตรัยในเบื้องต้นเป็นประธานขอกราบรัตนานิมนต์ครับท่านทั้งหลายขอเชิญทุกท่านประนมมือ ประดุจดังว่าตัวท่านทั้งหลายนั้นเป็นผู้ จุดธูปจุดเทียนเองด้วยนะครับเป็นการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเบื้องต้นก่อนที่จะได้เข้าพิธีการสืบต่อไป พุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถติโรกนาทังอภิปูชยามะสาธุอนุโมทามิ บูชาพระพุทธได้เดชเดชะอำนาจบูชาพระธรรมได้ปัญญา บูชาพระสงฆ์ได้โภคทรัพย์บัดนี้พระเดชพระคุณท่านเจ้าวาดพระการถวันธีรสัทโธ ประธานสงฆ์ในพิธีอธิบดีสงฆ์ปกครองพระภิกษุสามเณรตลอดถึงคณะชีพราหมณ์อุบาสกอุบาสิกาประจำวัดวังชมพูแห่งนี้ได้จุดธูปจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอกราบนิมนต์ต่อเป็นลำดับพิธีต่อไป จุดเทียนชัยในองค์น้ำมนต์ซึ่งเป็นพิธีมงคลสืบต่อไปเถิด ขอเรียนเชิญท่านผู้นำหมู่บ้านนะครับ หรือว่าท่านผู้หลักผู้ใหญ่ในพิธี จุดเทียนทั้งเล่มซ้ายและเล่มขวาท่านละหนึ่งเล่มนะครับเรียนเชิญสองท่านครับ และเรียนเชิญอีกหนึ่งท่านจุดเทียนในเล่มด้านขวาครับ วันนี้เรามีพ่อแก่แม่แก่พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่ออุ้ยแม่อุ้ย มาร่วมด้วยในพิธี ให้กำลังใจลูกหลาน รุ่นหลังสืบต่อไปวันนี้เราทำเพื่อเป็นแบบ ในอนาคตลูกหลานก็จะได้เรียนแบบไม่ทิ้งแบบ ต่อจากนี้ขอเชิญทุกท่านประนมมือ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินาสการเรนะพุทธังอภิปูชยามะข้าพระเจ้าขอบูชาพระพุทธเจ้าด้วยการสักการะนี้อิมินาสการเรนะธัมมังอภิปูชยามะข้าพระเจ้าขอบูชาพระธรรมเจ้าด้วยการสักการะนี้อิมินาสการเรนะสังฆังอภิปูชยามะข้าพระเจ้าขอบูชาพระสังฆเจ้าด้วยการสักการะนี้ต่อจากนี้เรียนเชิญกราบพระรัตนตรัยพร้อมๆกันเลยนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ บัดนี้พิธีการบวงสรวงประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่อพระพุทธโลกเชษฐ์มหามงคลชัยหรือว่าหลวงพ่อโชคที่เราท่านทั้งหลายให้การสักการะนับถือนอบน้อมด้วยกายวาจาใจ บัดนี้ลูกหลานทั้งหลายจะได้บวงสรวงไหว้หลวงพ่อประจำปีขอเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้มีหูทิพตาทิพย์อิทธิฤทธิเทวฤทธิ์และบุญญฤทธิ์รับรู้ข่าวสารการกุศลในครั้งนี้จะได้กล่าวองค์การชุมนุมเทวดา เพื่อมาให้ลูกหลานนั้นเป็นพิธีมงคลชัยประชุมสยุมพรเป็นลำดับต่อไป พร โต เทวะ สังฆายโย คา แต่เทพพยดาเจ้าทั้งหลายอัน ศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่เครือ ยาระดาวันอันทรงทิพยการทิพยเนตรได้โปรดเกตเมตตา บอกหมู่เทพยดาเจ้าทั้งหลายที่สิงสถิตอยู่ในชั้นต่างๆณตาม ลำดับการบัดนี้พวกข้าพเจ้านั้นจะขอ น้อม เกล้าประดิษฐานอัญชุรีขึ้นเหนือเสียนสิโรโรดในดวงจิตนี่เปรมปรีนปราโมทมโนสารสาธุสักเฮเทพยดาเจ้าที่สิงสถิตอยู่ในชั้นช่องชกามาพจรสวรรค์กาเม อยู่ในกามาภพจังหวัดวงจรูเปเทพยดาเจ้าดำรงอยู่ในรูปภพ พระเตอยู่ ในห้องมรณภพสิ่งขอนเขตและขุนเขาจันตริเขเทพยดาเจ้าอยู่เนืองแน่นในอากาศวิมาเนอยู่นายวิมานมาศรัตนมนเทียน ทองที่เปรัตเทเทพยดาเจ้าที่อยู่ในพิชัยราชรถแก้วและเรือนหลวงจักขาเมเทพยดาเจ้าทั้งปวงที่อยู่ในบ้านน้อยและเรือน ใหญ่ตรุวนาคาเน เทพยดาเจ้าที่สิงสถิตบนต้นไม้พฤกษาสารเคหวัตถุมหิเขตเตเทพยดาเจ้าที่อาศัยอยู่ตามบ้านไร และโรง นาภูมิมาเทพยดาเจ้าที่อาศัยอยู่ในภูมิภาคจายันตุเทวาเทพ พยดาเจ้าทั้งหลายเอ่ยวันนี้ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญให้ท่านเสด็จลงมาสโมสรประชุมช่วยชราธรวิสเมเทพยดาเจ้าที่อยู่ในห้วงเหวผา ทั้งฝั่งน้ำและบนบกก็มิได้เสมอกันยักขะคันทัพนาคาใช่แต่เท่านั้นอีกคนทานและพญานาคยักษาผู้เป็นใหญ่ติดทันตาสันทิเกยังเทพยดาเจ้าที่มีความสุขทุกตำบลมุนิวรวัจนังอีกทั้งฤาษีมุนีนาทุกแห่งหนท่านที่ศักดิ์สิทธิ์ฤทธิรนด้วยตบะเดชะสาทโวดูก่อนเทพยดาเจ้าทั้งปวงเมจงเกษมสารตามลำดับสุนาน โตจงเงียโสดสดับอัดอัลลัมเลิศธรรมสวนการโร ซึ่งธรรมของพระพุทธเจ้าอันประเสริฐในโลกียมพทันตา วันนี้ข้าพเจ้าจะขอ อัญเชิญท่านเสด็จลงมา อำนวยชัยให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายให้เจริญยิ่งวัฒนาเจริญด้วยใจอันเป็นศรัทธาสร้างบารมีปฏิบัติอย่าได้ฝืดเคืองข้องขัด ทรัพย์สมบัติจงมากมีอันตรายอย่าได้ย่ำยีโรคภัยไม่มาบีทา จงสมความมุ่งมา่ปรารถนาให้สูงยิ่งด้วยปัญญาทำสิ่งใดนั้นนาจงได้ผลเมื่อได้สดับธรรมสาธยายมีความหมายอันเป็นมงคลให้ศักดิ์สิทธิ์ประกอบ ด้วย บุญญาฤทธิ์ให้สำเร็จทุกประการ เทิน ขอเชิญคณะพระครูดนตรีปี่พาทย์บรรเลงเพลงสาธุการเพื่อต้อนรับเทพยดาสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นบาดาลสี่ชั้นอากาศตลอดถึงหนึ่งชั้นในโลกของเมืองมนุษย์ฝากคณะกรรมการดูสัพพทนให้พระเดชพระคุณท่านเจ้าอาวาส วันทิตวาจริยปาทางเมสกริยา สัมพินทยายังสัมพโทสังวินาศสันติสิริเทพเฮยาวิโยธมายังมเหสุรังวิสุทธิเทเวสะสะโพ ทิพยสังเคมันตุมารสิทธิโอมพระภูมิพระธรณีกรุงภารีตัมเปยปริวาราเอหิสัทธายะอาคชันตุปริพุนทันตุสวาหายะนะมามิสิรสานาโค ปัทวิยังปริวาระโตสุขะสัพปติสัมปทาปริมาทิสังทะ ตะระโทจะมหาราชาทิสาภาเค ปิตุมเหอนุราคันโตอโรคเยนะสุเขนะจะอาคเนยสมิงคัม ทัพโพจมหาราชาติสาภาเคเตปิตุมเหอนุราคันตุอโรคเยนะสุเขนะจะทักขินสมิงวิรุณโกจมหาราชาทิสาภาเคเตปิตุมเหนุราคันตุอโรคเยนะสุเขนะจะหรติสมิงเทวาจมหาราชาทิสาภาเคเตปิตุมเหนุราคันตุอโรคเยนะสุเขนะจะปาทิมัสมิงวิรูปโคจมหาราชาทิสาภาเคเตปิตุมเหนุราคันตุอโรคเยนะสุเขนะจะพายาสมิงนาคราชาทิสาภาเคเตปิตุเมนุราคันตุโรคเนยาสุเขนะจาอุตรสมิงกุเวโรจมหาราชาเตปิตุเมนุราคันตุอโรคเยนะสุเข นะจา อิสานสมิงยักขาจมหาราชาเตปิตุเม อนุราคันตุอโรคเยนะสุเข นะจาสุปะพยัญชนะสัมปนังปริพุนชันตุโอมนะโม พุทธรัตนังสรณังคัจฉามิโอมนะโมธัมมรัตนังสรณังคัจฉามิโอมนะโมสังฆรัตนังสรณังคัจฉามิอุปรสมิงทิสาภาเคจัตตารโอเทวาจมาหาเทวาจันโทจะสุริโยจะอินโทจะพรหมโน จะเสยทิทาง โตจะพุทธปัสสนาธรรมปัสสนาสังฆปัสสนาพุทธาคารวตาธรรมาคารวตาสังฆา คารวตาเอหิสมาคันทวาอาคชันตุปริพุนชันตุ ทิโตจะสุรโคจะเทวเสโทจะเทวปุญญโกจะจรังวาทิตังวาติทังวานิสันนังวาสยานังวา รางติงวา ทิวังวาสัพพทาตังราคตุจมหาเทวา ติ ขอเชิญปีพาทบรรเลงเพลงมหาเลิกมหาชัย ใครอยู่ใกล้คล้องลั่นขึ้นมาใครอยู่ใกล้ระฆังก็ลั่นขึ้นได้ อำนวยพรชัยในพิธีบัดนี้การบูชาทิศทั้งแปดทิศที่ได้ดูแลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในดินแดนวัดวาอารามวัดวังชมพูนั้นมีการบูชาทิศทั้งแปดทิศขอบพระคุณท่านทั้งหลายเทวดาประจำทิศประจำสถาน ขอเชิญคณะกรรมการจุดธูปถวายพระเดชพระคุณเจ้าวาด เก้าดอกในเบื้องต้น จะได้น้อมถวายพระเดชพระคุณเจ้าวาด ได้นำธูปนี้ปักต่อเครื่องสังเวย ผู้เป็นประธานในพิธี ส่วนท่านทั้งหลายที่มาร่วมในงานนี้ ก็จะได้ต่อแถว จุดธูปคนละสามดอก ปักเครื่องสังเวยพร้อมๆกันก่อนที่ท่านทั้งหลายจะลุกมานั้น พิธีการวันนี้มีบายสีบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นบาดาลสี่ชั้นอากาศตลอดถึงหนึ่งชั้นในโลกของเมืองมนุษย์เพราะฉะนั้นแล้วท่านทั้งหลายผู้มีจิตศรัทธาก่อนที่จะได้ลุกมานำธูปปักต่อเครื่องสังเวยนั้นให้เตรียมจตุปัจจัยของท่าน นำมาไว้นะครับท่านใดที่มีความประสงค์อยากจะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นเจ้าภาพร่วมกับทางวัดก็นำจตุปัจจัยของท่านติดไว้ที่บายศรี ในส่วนของบายศรีพญานาคทั้งซ้ายและขวานะครับก่อนที่จะติดบายศรีนั้นก็ขออธิษฐานว่าท่านใดที่เกิดตรงกับวัน อุบาทหรือว่าวันโลกาวินาศนั้นสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ทั้งหลายจงหมดไปจากตัวและครอบครัวของข้าพเจ้าบัดนี้ให้พระเดชพระคุณเจ้าวาดปักปักธูปทั้งเก้าดอกนี้ต่อเครื่องสังเวย แล้วท่านทั้งหลายก็เรียงแถวกันเข้ามาจุดธูปคนละสามดอกนะครับอยู่ในทิศของการมงคลดูพระเดชพระคุณท่านเจ้าวาดเป็นแบบอย่างนะครับเราจะไม่วนในทิศอวมงคลนะครับเราจะวนแบบวนนาคหรือว่าแห่นาคนะครับ ดูนะครับ พระเดชพระคุณท่านเจ้าวาดท่านปักเป็นแบบอย่างเรียนเชิญท่านทั้งหลายครับคนละสามดอกนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าเดินถึงใบสีพญานาคแล้วก็ อยากจะร่วมบูชาบุญกับทางวัดนะฮะหรือว่าอยากจะร่วมสะเดาะเคราะห์อยากจะร่วมบูชา พระพุทธโลกเชษฐ์มหามงคลชัยหรือว่าหลวงพ่อโชคของเรานั้นและหลวงปู่คล้อยนะครับเราก็นำจตุปัจจัยนั้นติดไว้ที่ใบสีพญานาคได้เท่าไหร่วันนี้ข้าพเจ้านะครับกระผมในนามประเทวันขอน้อมนำถวายต่อวัดวังชมพูทั้งหมดนะครับไม่ได้เอาไปไหนนะครับวันนี้จะขอร่วมบุญกับทางวัดด้วยนะครับ จะยกถวายวัดให้ทั้งหมดเลยนะครับ ก่อนที่ท่านทั้งหลาย